อ้าว ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอ สวัสดีค่ะทุกคน ก็อันนี้วันที่อัดอะเป็นวันที่เอ็มห่างหายจากการอัดคลิปไปประมาณสองวีค <laughs> คือช่วงหลังอะแบบเอาพูดตรงๆนะตัน <laughs> เริ่มตันกับคอนเทนต์นะบางบางคอนเทนต์ที่แบบคิดว่าเออน่ะทำดีไหมก็รู้สึกว่าแบบอย่าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยห่างหายจากการอัดคลิปไปประมาณสองวีคนะคะ ก็วันนี้กลับมาอัดคลิปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็แต่ว่าคลิปเนี้ยก็คือพอ เอฟ อัดเสร็จ เอฟ ก็จะลงเลยไม่ได้เป็นสต็อกเนาะเนื่องจากมันเป็นข่าวสาร Chanel อีกแล้วนะคะ โดยที่เมื่อเช้าอ่ะ เอฟ ก็สไลด์ ไอ จี เนาะแล้วก็ไปเห็นเพจ Purse Bob อ่าเดี๋ยว เอฟ ขึ้นไว้ให้เป็นเพจนี้อ่าที่ เอฟ ตามอยู่ใน ไอ จี นะทุกคนเขาอัปเดตสีของหนัง Chanel ที่จะออกมาในคอลเลกชัน ยี่สิบเอ็ด เอ เออก็คือช่วงประมาณกลางกลางปีเนาะเท่าที่เข้าใจเนี่ย อันนี้เอฟต้องขออนุญาตดูไปด้วยนะคะ เนื่องจากแบบว่าจำไม่ได้ เท่าที่เข้าใจเนี่ยคอลเลกชันเนี้ยน่าจะออกมาช่วงประมาณมิถุนาหรือกรกฎาประมาณนี้แหละเนาะแล้วแต่ประเทศนะคะ แต่ว่า เท่าที่เช็คจากเว็บไซต์เหมือนจะออกประมาณมิถุนาเออในประเทศไทย นะคะ โดยที่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ นี่ขยับก่อนขยับหนีรูปก่อนเอออ่ะนี่ อันนี้นะคะเป็นอันที่เพจ Purse Bob เขา อัปเดตไว้นะ ซึ่ง จากที่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีแบบหลากหลายสีสันเนาะแถวบนก็จะเป็น iridescent นะคะ ก็คือไอ้พวกที่มันเป็นเคลือบมุกต่างๆนะ เออรอบนี้มาในสีชมพู สี purple ก็คือสีม่วง ม่วงอ่อนเอาจริงถ้าดูจากเนี้ย เอ๊ะมีความรู้สึกเหมือนแบบอ่อนเกือบเทาเลยอะเออแล้วก็สี light blue นะคะ ซึ่ง light blue เนี่ยจะเป็นแบบ เอาจริงเหมือนเขียวมิ้นท์มากกว่าไหมอะ เออ มันจะเป็นที่ถกเถียงกันนะทุกคนว่ามันจะมีสีอยู่ประมาณนึง เช่นพวกแบบสีฟ้าคราม สีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราจะเถียงกัน <laughs> กับคนรอบตัวเราว่าตกลงมันเป็นสีเขียวหรือสีฟ้ากันแน่ <laughs> เอ้ว่าอันเนี้ยดูเป็นเขียวนะ แต่ว่าเขาบอกว่า light blue ก็เอออะตามที่เห็นแล้วกันเนาะ สีแถวข้างล่างจะเป็นสีแถวแบบสีอ่อนหรือว่าสีของตัวคาเวียนะคะ หนังคาเวียในซีซั่น ยี่สิบเอ็ด เอ เนี่ยจะออกมาในสีสีด้วยกัน นั่นก็คือ Caviar Light Blue อันนี้สวยอ่ะ เออ มีความรู้สึกเหมือนสี Blue Bloom ของ Hermes เมื่อคอลเลกชันที่แล้วเนอะที่เป็นสีแบบฟ้าอ่อนๆ เกือบเกือบจะขาวแต่ไม่ขาวนะคะ อันนี้ชอบนะ อันต่อไปก็เป็น Caviar White อ่าก็อาจจะถูกใจสาวกสายกระเป๋าสีขาว คือเป็นกระเป๋าที่ดูแลยากแต่ว่าเออยอมรับแหละกระเป๋าสีขาวมันสวยอะเอออย่างน้อยเขาก็ทำมาในคาเวียนะทุกคนมันก็คงดูแลง่ายขึ้นกว่า lambskin นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสีที่ลิงก์กับด้านบนก็คือเป็น Caviar Light Purple นะอ่าซึ่งอันเนี้ยยิ่งดูเทาเข้าไปอีกพอมันไม่มีความเป็นแบบ iridescent เนาะก็จะดูเทาเทาอ่ะ เป็นแบบม่วงเผือกงี้ปะเออประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ชอบ Caviar Dark Pink อ่าซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นสีเดียวกับตัวนี้ของ F ไหมเนี่ยเออทุกคนลองดูนะว่ามันเป็นสีเดียวกันหรือเปล่าจากที่ F ดูหน้าจอเอฟว่าน่าจะใกล้เคียงเลยทีเดียวนะคะเป็น Caviar Dark Pink นะซึ่งอันเนี้ยมันออกแดงๆแต่ว่าในความเป็นจริงชีวิตจริงอะทุกคนมันก็ออกชมพูด้วยนิดนึงเนาะเอว่าน่าจะใกล้เคียงกันซึ่งเป็นสีที่น่ารักนะโอเคเอฟชอบมากเลยแล้วแบบมากับอะไหล่ Champagne Gold เนี่ยโอเคมากๆเลยนะคะแล้วก็แถวล่างสุดจะเป็นในส่วนของ lambskin ค่ะ lambskin เนี่ยวันไม่ใช่วันนี้สิปีนี้เอ้ยซีซั่นนี้อ่าจะมาในสีเบอร์กันดี้เออแต่ว่าเอาจริงดูจากรูปเนี้ยความรู้สึกมันไม่ค่อยเบอร์กันดี้เท่าไหร่ป่ะเหมือนเป็น cherry red อ่ะเออก็คือถ้าเบอร์กันดี้มันต้องเหมือน interior ด้านในที่แบบเป็นสีแบบกึ่งแดงไวน์แล้วเนาะแต่อันนี้ก็เขาเรียกว่าเบอร์กันดี้เออเอาเถอะ Chanel ชอบเรียกสีแปลกๆอยู่แล้ว เช่นสีถัดไปเรียกว่า brown ฮัลโหล brown หรอแถวบ้านเรียกสีส้ม คือมันอาจจะเป็นแบบ brown undertone ส้มหรือส้ม undertone brown อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนอะซึ่งเอาจริงเอฟจะบอกว่าสี brown ในซีซั่นก่อนหน้านี้ที่เขาเรียกกันว่าคาราเมลอะค่ะที่ออกมาเยอะๆเอาจริงอยากได้นะทุกคนอยากได้เป็น classic flap มากเลยเพราะเอฟมีความรู้สึกว่าอยากได้สีเบจอยากได้สีอะไรอย่างเงี้ยของ Chanel เพราะว่ามันดูเป็นสีคลาสสิกเนาะซึ่งสีคาราเมลก็เป็นสีที่คล้ายๆจะเบจแต่ว่ามีความใช้งานง่ายก็อยากได้เหมือนกันแต่แบบรับไม่ได้กับราคาเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อไว้นะคะซึ่ง Lambskin Brown รอบนี้ก็เป็นสีที่น่าสนใจนะเออก็จะดูแบบสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะมีความปนส้มเข้าไปนะคะแล้วก็สีถัดไปเป็น Lambskin Navy เป็นสีน้ำเงินเข้มซึ่งเอาจริงไม่ค่อยชอบหรอก เอว่ามันก็น้ำเงินเข้มกับดำมันก็แล้วแต่คนชอบเนอะแต่เอฟชอบไปดำไปเลยมากกว่าสีต่อไปเป็นสี Lambskin Blue ค่ะทุกคนซึ่งเป็นสีน้ำเงินอ่าเป็นสีน้ำเงินอารมณ์เหมือนแบบ Electric Blue ของ Hermes เนอะน่าจะใกล้เคียงกันก็เจ๋งดีนะอันเนี้ยเออถ้าเกิดออกมาเป็นแบบ mini flap สี blue อันนี้แล้วก็มีความอะไหล่ Champagne Gold ก็คงแบบเอ้ยสวย น้ำเงินทองสวย เนาะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนซึ่งสีที่เขาทำออกมาเนี่ยแต่ละสีเนี่ยก็จะมีอยู่ในหลายๆไอเทมเนาะในอันนี้เอฟอาจจะไม่ได้พูดเนาะมันจะออกมาในไอเทมไหนบ้างมันก็คงคละกันไปนะคะแต่ว่าที่ชอบเลยเนี่ยก็คงจะเป็นสีของตัว brown เนาะของ Lambskin ที่มันจะมาใน Classic Flap เออเอฟรู้สึกว่าน่ารักถ้าเป็นแบบมินิแปดเออแล้วเป็นสี brown นี้อมส้มหน่อยๆก็น่าจะมีความแบบแต่งตัวไม่ยากเกินไปสีไม่แบบโดดเกินไปอะไรเงี้ยสวยนะคะส่วน Iridescent เนี่ยก็มันสวยอยู่แล้วแหละในตัวของมันนะเออในความเล่นแสงในความอะไรของมันก็คือสวยอยู่แล้วเนาะถ้าถามว่าซีซั่นนี้เอฟชอบสีไหนของ Iridescent ที่สุดก็คงจะเป็นสีม่วง ไอ้ purple เผือกนี่แหละ นะก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงดีอะเออแบบหลอกๆนิดนึงเออนะคะก็ลองดูแล้วกันค่ะทุกคนว่าถ้ามันออกมาในแต่ละไอเทมแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วออกมาแล้วสวยมากน้อยแค่ไหนเข้ากับกระเป๋าอะไรบ้างแล้วจะเหลืออะไรให้ซื้อบ้าง จริงทุกวันนี้ต้องแบบขยับมาตรงกลางนิดนึง ต้องแบบลุ้นด้วยนะว่าแบบเข้าช็อปไปแล้วจะยังเจออะไรอยู่บ้าง แต่ได้ยินว่าเขาน่าจะมีมาตรการกับพวกเอ่อ ไอ จี reseller อะไรอย่างเงี้ยจำกัดการซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะก็หวังว่าจะช่วยได้มากขึ้นเพราะสุดท้ายความที่เราเป็น end user อะ เราก็จะแบบ ผิดหวังเนาะเออเวลาเข้าช็อปไปแล้วไม่ค่อยเจอของแล้วไปเจอใน ไอ จี เต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะเราจะไม่ดราม่าเรื่องนี้แล้วเพราะเรื่องนี้มันเกิดมาสักพักแล้วต้องทำใจ นะคะก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนมา UPDATE ข่าวสารกันเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเกิดมีอันไหนที่เอฟไปเจอมาแล้วก็จะมา UPDATE อีกทีเรื่อยๆนะอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ